สีทอง ดูที่มาที่ไปนะคะ แล้วจะบอกแบบนี้ว่าทุกผลิตภัณฑ์นะ เป็นไตระยะที่2ทานถั่งเช่าจากคุณเนไปทานประมาณ1เดือน จะได้ผลไหมครับ ทานประมาณ1เดือนเป็นไตระยะที่2คุณสมนึกเนาะคืออย่างนี้นะอันนี้ตอบคุณสมนึกคุณสมนึกน่าจะเพิ่งเข้ามาคือประเด็นของโรคไตเนี่ยนะคะทำยังไงก็ได้ที่จะ save ไม่ให้มีคือเนไม่รู้ว่าตอนนี้คุณสมนึกยังทานยาอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่าคะทานยาความดันไหมหรือว่าทานยาตัวไหนไหมอยากรู้ข้อมูลตัวนี้เพราะขอนั่นแหละสรุปของคุณสมนึกนะเนี่ยอยากรู้อ๋อไม่ได้ทานยาถ้าอย่างนั้นมีโอกาสที่จะไตดีขึ้นคืออย่างนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้มีอยู่ท่านหนึ่งนะที่บอกว่าทานสูตรอาจารย์หมอเขียวแล้วค่าไตดีขึ้น ซึ่งอันนี้จะบอกให้ว่าดีขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่าในจะมีอยู่คุณยายโกดถ้าใครอยากจะรู้นะไป search ข้อมูลคุณยายโกดเนี่ยเป็นไตระยะสุดท้ายแต่คุณยายโกดมาหายด้วยสูตร ของอาจารย์หมอเขียวการหายด้วยสูตรอาจารย์หมอเขียวเป็นวิธีง่ายมากคือการกินจืดนะคะคุณยายโกดเนี่ยกินมะละกอดิบๆแล้วเวลาคุณยายโกดกินข้าวกับกล้วยกินข้าวกับมะละกอกินข้าวกับสับปะรดกินแบบนี้จนกระทั่งคุณยายค่อยๆดีขึ้นแล้วพอดีขึ้นแล้วคุณยายไม่ได้ไปกินอาหารที่เป็นอาหารขยะไม่ใช่กินอาหารที่เป็นอาหารจานด่วนแล้วนะคะคุณอาทิตย์สวัสดีนะคะ คุณยายโกดก็กินอาหารธรรมชาติเดิมแบบที่เนะกินแบบนี้ซึ่งถ้าคุณสมนึกปฏิบัติตัวร่วมกับการกินถั่งเช่าสีทอง ถั่งเช่าเนี่ยจะเป็นตัวทางลัดที่ช่วยฟื้นฟูไตของคุณสมนึกนะ ส่วนการกินอาหารของคนเป็นโรคไตระยะที่2เนี่ยถ้าสมมุติว่าเนไม่รู้ว่าตอนนี้ความดันเป็นยังไงและเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถึงจะเป็นยังไงก็ตามอาหารเนี่ยช่วยได้ก็คือเราต้อง save อาหารที่ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้หลอดเลือดของเราเนี่ยมีการอักเสบ อาหารที่หลอดเลือดไม่อักเสบจำง่ายๆไม่สลับซับซ้อนนะคะเพื่อนๆก็คืออาหารธรรมชาติเดิมๆอ่ะเหมือนเรานึกถึง อาหารเดิมที่ต้มแล้วก็กินนะคะอย่างเช่น ข้าวโพดต้มเนี้ยก็กินได้มันต้มก็กินได้ ผัก สดถ้าผักสดเนี่ยก็จะดีมากความดันปกติเบาหวานไม่เป็นครับโอ้โหอย่างนั้นคุณสมนึกมีโอกาสที่จะค่าไตกลับมาปกติได้เลยนะคะค่อยๆปฏิบัติตัวมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะเพราะ เนจะบอกให้นะแบบอย่างคุณอาประสิทธิ์เมื่อก่อนกินทั้งยาไขมันนะยาความดันยานอนหลับตอนนี้ไม่กินแล้วนะคะหยุดกินหมดทุกยาเลยขนาดคุณอาไม่ค่อยเป๊ะอาหารเท่าไหร่นะ แต่ว่าเนจะบอกให้คนที่ไม่เป๊ะอาหารเนี่ย จะต้องเคร่งครัดเรื่องการขับถ่ายนะคะการขับถ่ายเนี่ยสำคัญมาก ตัวที่ไม่ขับถ่ายในลำไส้เราเนี่ยเป็นตัวก่อโรคนะเป็นตัวที่ก่อพิษมากๆเลยค่ะ ยิ่งคนที่เป็นมะเร็งแล้วไม่ถ่ายเนี่ยไม่ดีมากเลยนะคะต้องขับถ่ายให้ได้สรุปคุณสมนึกก็ทานผักพืชเป็นหลักแล้วถ้าจะปรุง ปรุงเนี่ยพยายามปรุงที่เป็นเกลือเป็นหลักนะเนจะบอกให้ในช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ยเนไม่กินน้ำตาลเลยนะแล้วเนรู้สึกว่าเขาเรียกชนะเลิศกับตัวเองเนาะมีหมอบอกว่าหลังทานอาหารไม่ให้กินน้ำตามให้ทิ้งระยะค่อยทานน้ำเพราะน้ำไปเจือจางน้ำย่อยครับทำให้น้ำย่อยไม่ดีคุณสมพงษ์ พูดถูกแล้วเขาบอกว่าไม่ให้กินน้ำตามไม่ให้กินน้ำตามให้ทิ้งระยะถูกต้องเลยค่ะคุณสมพงษ์พูดถูกแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะพอเรากินข้าวปุ๊บเนี่ยเราไม่ควรจะกินน้ำตามปั๊บอันนี้ข้อมูลถูกต้องแต่มันเป็นแบบนี้ซึ่งเนก็ปฏิบัติแบบนี้นะคือเนกินข้าวแล้วเนจะไม่กินน้ำตามเลยแต่มันมีอีกแบบนึงแบบนี้นะคะที่ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนคือการ ดื่มจุลินทรีย์ค่ะน้ำหมักจุลินทรีย์หรือว่าบางคนก็ใช้ apple cider นะ คือกินข้าวไปแล้วก็ดื่ม apple cider ไปด้วยเพื่อเขาเรียกว่าช่วยย่อยค่ะช่วยย่อยให้กับมันช่วยระบบการย่อยแบบนี้ได้แต่ถ้าเรากินน้ำเปล่าเนี่ยข้อมูลของคุณสมพงษ์เนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเวลากินข้าวเสร็จดื่มเกลือดำเพราะเกลือดำเนี่ยมันเป็นกรดเกลือที่มันไปช่วยในการย่อยเช่นเดียวกันแล้วมันนึกภาพมันช่วยลดแก๊สลดอาการบูดเน่าอะค่ะเกลือดำเนี่ยช่วยได้ดีมากซึ่งเนเนี่ยทานเกลือดำทุกวันเลยนะคะ แหละสรุปนะเมื่อกี้เล่าถึงเรื่องไหนเนี่ยว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้กินน้ำตาลเลยนะคะคุณสมนึกทำดีท็อกเช้าเย็นดีค่ะทำไปเถอะ เนี่ยจะบอกให้คนที่ทำดีท็อกเนี่ยเขาเรียกว่ามีชั้นเชิงในการขับถ่ายเนาะเพราะว่าเราทำดีท็อกมันไม่ได้ไปทำให้เกิดอาการผิดปกตินะคะแต่คนที่ถ่ายไม่ได้เนี่ยคือร่างกายไม่ปกติเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกไปนะเพราะคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ที่เนเห็นหรือเป็นริดสีดวงเนี่ยเกิดจากการถ่ายไม่ได้ปกติแล้วก็ไม่ยอมใช้ระบบที่ทำให้มันออกมาเนาะซึ่งหลายคนเนี่ยกังวลใจเรื่องสวนเข้าไปไม่ต้องกังวลใจนะคะถ้าอาหารเราดีอ่ะมันไม่ได้ทำให้เสียระบบนะคะ มันเป็นการแค่เอาน้ำเข้าไปเฉยๆไม่ได้ไปทำอะไรให้เสียระบบก็สรุปว่า ทานอาหารที่ มันทำให้อินซูลินหลั่งน้อยที่สุดอาหารธรรมชาติเดิมๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งพยายามอดบ้างนะคะเวลาสมมุติคืออย่าไปคืออดทนอะเวลาสมมุติว่าเราเกิดหิวขึ้นมาเมื่อก่อนเนี่ยนะนี่จะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเวลาที่เนหิวเนี่ยเนจะไม่ยอมทน จะรีบกินทันทีแต่เดี๋ยวนี้เหมือนเรารู้แล้วว่าหุ้ยถ้ามันหิวขึ้นมาอีตัวฮอร์โมนกลูคากอนเนี่ยมันจะหลั่งพอมันหลั่งปุ๊บมันจะดึงเขาเรียกว่าอาหารเก่าพลังงานเก่าๆไกลโคเจนที่ไขมันที่อยู่ที่ตับเนี่ยมันจะถูกออกมาใช้หรือแม้แต่เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีการกระตุ้นให้ฮอร์โมนตัวเนี้ย มีการทำงานแรกๆเราก็ออกน้อยๆไปก่อนมันคือค่อยเป็นค่อยไปนะคะเวลาทำอะไรอย่าไปทำแบบว่าคือให้ได้ทำอะค่ะไม่ต้องว่าหุยต้องให้ได้ 2 ชั่วโมงไม่ต้องแรกๆตอนนี้เนี่ยออก40นาที50นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยไต่ step ไปเรื่อยๆนะและอย่างหนึ่งเนี่ยจะบอกแบบนี้เนี่ยความรู้อ่ะมันทำให้เราไม่รู้สึกโมโหเหมือนตอนที่เนปวดหัวเมื่อก่อนเนไม่มีความรู้อะแล้วเนจะเกลียดความปวดหัวเพราะเราไม่รู้แต่พอเรารู้ว่าเฮ้ยการปวดเนี่ยเขาเตือนเรานะว่าเนี่ยเรากินอาหารผิดแปลกมานะเราเลยปวดหัว ต้องขอบคุณเขานะเพราะว่าถ้าเนไม่มีอาการปวดหัวนี่อาจจะเป็นไขมันในหลอดเลือดเป็นไขมันพอกตับก็ได้เนาะแต่พอเนปวดหัวเราก็จะหยุดกินและไม่เอาเราก็จะไม่เอาอันนี้เข้าไปแล้วความรู้นะอย่างเช่นความรู้เรื่องแสงแดดเหมือนกันเมื่อก่อนเวลามีแดดนะหรือว่าเวลานั่งรถแล้วร้อนเนี่ยเนก็จะเครียดและเนก็จะโมโหเหมือนกันนะคะ นั่นแหละแต่ตอนนี้พอเรามีองค์ความรู้เราก็เอ้าเราจะเครียดทำไมอ่ะเพราะว่าแสงแดดมีประโยชน์อันนี้ความรู้ทำให้เรานำไปสู่การที่เรา
ของมาส่ง ผมขอตังค์หน่อย
ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ
ของมาส่ง
วันนี้จะขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะ ผลิตภัณฑ์ภายในร้าน นี่จะให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆตรงนี้ว่าคือด้วยเอาตัวเองทดลองเนาะทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยก่อนที่เนจะขายเนี่ยเนต้องแน่ใจก่อนว่าตัวเองใช้แล้วปลอดภัยนะหรือถ้าเป็นบางผลิตภัณฑ์อย่างเช่นอันนี้พูดตรงไปตรงมานะคะอย่างเช่นเถาวัลย์เปรียงถ้าคนที่เป็นไตบกพร่องหรือมีภาวะไตอยู่ เนก็จะไม่แนะนำให้ทานเนพูดตรงๆถ้าไตบกพร่องแล้วมีภาวะไตอยู่เนจะไม่แนะนำ เนก็จะแนะนำให้ทานเห็ดถั่งเช่าสีทองมีท่านที่ถามมาว่าขายอะไรบ้าง <laughs> อันนี้เลยนะคะถั่งเช่าสีทองตัวนี้เป็นตัวที่ฟื้นฟูไตได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีกรดอะมิโนโปรตีนนะอันนี้ตอบโจทย์เรื่องเบาหวานเรื่องไต นั่นแหละ คุณสมพงศ์บอกว่า apple cider ที่ดีต้องขุ่นๆมีตะกอนไม่ใสใช่ไหมครับเรื่อง apple cider เนี่ยไม่มีข้อมูลแต่เนรู้แต่ว่าเพคตินน่ะการที่น้ำหมักจุลินทรีย์นะมันจะมีเพคตินมันต้อง1 ปีไปแล้วนะคะมันถึงจะมีเพคตินที่ไม่เป็นพิษภัยกับร่างกายตัวเพราะว่าถ้ามันเป็นสาเหล้าเนี่ยมันก็ยังมีความที่ไม่โอเคแต่ว่าถ้ามันเป็นเพคตินไปแล้วมันต้องใช้ระยะเวลาหมัก1 ปีนะในน้ำหมักถ้าใครหมักน้ำเนาะอันนี้ตัวถั่งเช่าสีทองนะคะฟื้นฟูไตเบาหวานความดันดีมากเลยแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดคือตัวนี้เขาจะไปช่วยทำให้ แก้ปัญหาการเกาะกลุ่มของเลือดนะคะใครที่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของลิ่มเลือดนะถ้าเราใช้ตัวนี้เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะไม่ต้องกินก็ได้คือมันแทนยาละลายลิ่มเลือดในกลุ่มคนที่รู้สึกว่าอุ้ยไขมันของเราจะมีในหลอดเลือดไหมตัวนี้เขาจะช่วยละลายลิ่มเลือดโดยธรรมชาติเป็นแบบธรรมชาติไม่ใช่ยานะคะคือการละลายลิ่มเลือดของยาเคมีกับของธรรมชาติเนี่ยแตกต่างกันยังไงคือถ้าเป็นยาเคมีเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ยาเคมีเนี่ยนะเวลาที่สมมุติว่าเขาไปเรากินไปแล้วเนาะมันช่วยละลายริ่มเลือดแต่มันมีผลกับไตเรานะคะมีผลทำให้ตับของเราเนี่ยได้รับพิษตับเขาก็จะเก็บพิษเอาไว้แล้วก็ส่งผลให้เลือดเวลาที่เขามียามันเป็นกรดเนาะมันเป็นเคมีเนาะเวลากินระยะสั้นๆมันไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าระยะยาวๆๆๆอย่างเงี้ยมันก็จะก่อปัญหาทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของการเป็นโรคไตแล้วเป็น HIV ทานได้ไหมคะ แสดงว่าท่านนี้ยังเพิ่งเข้ามานะคืออย่างนี้ HIV เนี่ย ถั่งเช่าสีทองเนี่ยนะทานได้นะคะเพราะว่ามีผู้ป่วยที่เป็น HIV อ่ะส่วนใหญ่คนที่เป็น HIV จะเกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่องนะสามารถทานได้แล้วช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคนที่ไม่มีเป็นกินยามาเยอะๆกินยาต้านกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยทานได้นะคะตัวนี้ตอบโจทย์ HIV ทานได้โรคความดันโรคเบาหวานแต่ว่าเนะเอามาเข้ามากินลองทดลองกินเพราะว่า ตอนนั้นก็เหมือนกับ แบบอยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์มันดียังไงเนาะคุณอาเอามาให้ลองว่าพอคุณอาแบบว่า มีคนอยากได้อย่างเงี้ยเราก็พยายามจะสกรีนว่าทุกชิ้นที่เราจะขายในร้านเนี่ยมันต้องเป็นชิ้นที่ปลอดภัยจริงๆเราต้องเป็นผู้ทดลองก่อนมันต้องไม่มีผลข้างเคียงเพื่อจะได้พูดได้เต็มปากว่ามันปลอดภัยจริงๆกินยาต้านมา4 ปีแล้วค่ะ คืออย่างนี้นะคะการทานยาต้านเป็นระยะเวลานานๆเนาะมันก็เหมือนสมมุติว่าเรากินยาความดันยาเบาหวานยาอะไรมานานๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะบอกแบบนี้นะจริงๆโรคทุกโรคเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ต่างกันมากเพียงแต่ว่า โรคมะเร็งก็ เรียกว่ามะเร็งนะมันเป็นเหมือนชื่อ HIV ก็เป็น HIV นะหรือว่าโรคนู้นโรคนั้นแต่ว่า หลักการของมันอันเดียวกัน อันนี้กระปุกใหญ่ กระปุกใหญ่ 1,990 แต่ว่าตอนนี้กระปุกใหญ่ขายดีค่ะที่ร้านเนี่ยขายแบบขายหมดเลยกระปุกใหญ่เหลือแต่กระปุกเล็กกระปุกเล็กเนี่ยปกติกระปุกหนึ่ง 1,000 แต่ถ้าซื้อคือกระปุกเล็กมัน60แคปซูลนะกระปุกใหญ่120แต่ตอนนี้กระปุกใหญ่ขายดีก็เลยหมดก็เหลือแต่กระปุกเล็กแต่ถ้าซื้อกระปุกเล็กอ่ะก็จะเท่ากับกระปุกใหญ่1กระปุกก็ได้ปริมาณแคปซูลเท่ากันแต่ถ้าซื้อกระปุกเดียวมันก็ราคา 1,000 บาท60แคปซูลทานก่อนนอน2แคปซูลช่วยทำให้หลับสบายนะคะแล้วช่วยทำให้เลือดไหลเวียนแบบดีค่ะเพราะว่ามันจะเพิ่มเขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนาะมันลดการอักเสบในหลอดเลือดกระปุกใหญ่ มัน120แคปซูลเนาะ อันนี้ทานได้1เดือนนะคะ60แคปซูล
เช้า แคปซูลเย็นแคปซูล
คือจริงๆอ่ะทานเยอะได้ มันไม่ได้คือทานเยอะมันก็หมดไวแต่ว่ามันไม่ได้มีผลแบบว่าไปทำลายตับไตไส้พุงเนี่ยจะบอกแบบนี้สารสกัดเนี่ยนะคะ วิธีการทำงานของสารสกัดสมมติว่าเราเป็นกลุ่มที่อยู่ในความบกพร่องสารสกัดเนี่ยเขาจะไปแก้จุดที่บกพร่องที่เยอะๆก่อนแล้วถ้าสารที่เหลือมันเพียงพอเขาก็จะนำไปซ่อมส่วนอื่นๆซึ่งปรากฏการณ์ที่คนกินสารสกัดเกินมีน้อยมากเลยค่ะส่วนใหญ่ที่เราป่วยเพราะร่างกายของเราบกพร่องแล้วเราไม่ได้กินสารสกัดกันด้วยนะคะมันก็เลยทำให้เราเจ็บป่วยแต่ถ้าเรากินพวกสารสกัดพวกเบต้ากลูแคนอย่างเงี้ยเนาะมันช่วยเพิ่มภูมิต้านทานคือ สารอาหารพวกนี้นะ ข้อดีก็คือถ้าสมมุติว่า เราใช้อ่ะมันจะช่วยทำให้ป้องกันเนาะป้องกันในส่วนของความบกพร่องป้องกันก็คือมันเหมือนการ save ที่แบบชัวร์มากกว่ากันนะคะสมมุติอย่างที่เนทเคยเล่าเราทานเบต้ากลูแคนอ่ะสมมุติทานเบต้ากลูแคน คือเราไม่ต้องรอให้เป็นหวัดแล้วเราทานได้เลยนะไม่ต้องรอให้เป็นโรคก่อนแล้วทานแต่ถ้าคนจะรอให้เป็นโรคก่อนแล้วไม่กินพวกนี้ก็ได้นะแล้วปล่อยให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยเกิดกระบวนการที่สร้างภูมิขึ้นมาเพื่อต่อสู้เชื้อโรค แบบนั้นเราก็ทำได้คือร่างกายมหัศจรรย์มากแต่ทีนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าจะปล่อยให้กระบวนการธรรมชาติตามร่างกายเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะฟื้นตัวเนาะแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนทางลัดสั้นค่ะเคยทานเบต้ากลูแคนดีมากที่จริง เบต้ากลูแคนก็ทานได้ตลอดนะคะคือตัวเบต้ากลูแคนเนี่ย มันเป็นตัวที่ไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวซึ่งจริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปวิจัยพบว่าคนที่ป่วยทุกคนเนี่ยเกิดมาจากภาวะความบกพร่องของเม็ดเลือดขาวที่ไม่ยอมต่อสู้เชื้อโรคและปล่อยให้เชื้อโรคเนี่ยเข้ามาในร่างกายในกรณีของคนที่เป็นเซลล์มะเร็งซึ่งเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็เกิดมาจากเซลล์ของเรานี่แหละค่ะ เซลล์ในร่างกายเนาะแต่ทีเนี้ยเม็ดเลือดขาว มันขาดประสิทธิภาพไหมคะไอ้เจ้าตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยมันคือตัวที่ ไปเพิ่มสารอาหารและทำให้เกิดประสิทธิภาพเกิดการกระฉับกระเฉงแล้วทำให้ไม่เบลอไม่สับสนทำให้รู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเซลล์ที่ผิดปกตินะคุณต้องทำลายแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยอันนี้คือบทบาทของเบต้ากลูแคนนะคะส่วนผลิตภัณฑ์ในร้านเดี๋ยวขอแนะนำอันนี้ ยาของคุณหมอสมหมายซึ่ง G Herb เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้โฆษณาเลยค่ะขายดีตลอดคือมันเป็นเหมือนสินค้าที่แบบว่าดีตลอดที่ไม่ได้โฆษณาเยอะ ยาหมอสมหมายช่วยในเรื่องของน้ำเหลืองเสียนะคะแล้วก็เป็นสารสกัดที่ปลอดภัยแล้วเขาได้รับการขึ้นทะเบียนยานะคะถ้าใครรู้จักแต่เนี่ยคิดว่าคนที่กลุ่มที่รักษาโรคมะเร็งเนี่ยจะรู้จักกันดีมากเลยนะคะและอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ดีบูนผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยเอามาแก้ปัญหาสำหรับคนที่กระดูกเสื่อมกระดูกหมอนรองกระดูกมีปัญหากระดูกบาง ข้อเข่าปวดข้อเข่าแล้วก็เกี่ยวกับน้ำในข้อซึ่งตัวเนี้ยที่เนเอามาเนื่องจากตัวเองอะตอนนั้นนั่งไม่ได้นะนั่งไม่ได้ ออกอย่าว่าแต่ออกกำลังกายเลยนั่งไม่ได้ตอนนั้นอะเวลาไปไหนเนี่ยต้องนอนในรถไปนะคะ เป็นเวลา1 เดือนตอนนั้นเนยังคิดอยู่เลยว่าโอ้ตัวฉันจะรอดไหมเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เรามี mindset ที่แบบจะไม่ยอมแพ้ร่างกายนะแล้วเนเนี่ยเป็นคนที่มาจากการที่ทำเรื่องสารสกัดเนก็เลยนำตัวนี้มาใช้แต่ต้องดูด้วยนะคะหมายถึงว่าเราต้องดูในส่วนของสารอาหารที่ใส่เข้าไปดูในเรื่องของความปลอดภัยนะแล้วเนจะบอกว่าตัวนี้นะคะ คือเขาเรียกว่าเคลมประมาณว่าประกันประมาณว่าใครที่ ชนิดที่ว่าปวดชนิดที่ว่าจะต้องไปผ่าตัดหลังเนาะ หมอบอกว่าไม่ไหวแล้วคุณต้องผ่าตัดอันเนี้ย3 กล่องรู้เรื่องเลยนะคะรู้เรื่องคือว่าไม่ต้องไปผ่าตัด แล้วรู้เรื่องคือว่าคนที่ปวดมากๆปวดจนไม่ไหวคือตอนนั้นน่ะ คือเนะกระดูกเสื่อมจากภาวะที่เนะกินยาเยอะและเนะมีอุบัติเหตุคือเนะประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว กระแทกลงมาอย่างแรงแล้วเนะก็ นี่แหละก็เลยมีปัญหาเรื่องกระดูกเนาะ แล้วพอเสร็จแล้วเนะกินตัวนี้ไป ตอนก่อนที่จะกินนะคะมันปวดชนิดที่ว่าปวดเอาไม่อยู่อะต้องไปซื้อยาเขาเรียกยาอะไรอะยา ปวดแก้อักเสบอะ โอ้ยกินแบบไม่หายยังไงก็ไม่หาย พยายามที่จะยืดก็แล้วพยายามที่จะดัดก็แล้วไปดูช่องไหนช่องไหนที่เขาบอกว่าดัดกระดูกแบบไหนแล้วทำมาหมดไปหาหมอยืดไปหาหมอดึงตอนหลังมาแล้วพอมันปวดมากๆจากการที่กระดูกแคลเซียมมันเสื่อมเนาะเราก็จะปวดข้อมือไปด้วยก็กินตัวนี้ไป3 กล่องอันนี้คือเห็นผลเลยนะคะแล้วพอกินเห็นผลแล้วถามว่าจะกินอีกได้ไหมคือถ้ากินอีกได้มันเพราะว่ามันมีคอลลาเจนมันช่วยเรื่องของการเพิ่มมวลกระดูกแต่ถ้าไม่กินก็ได้นะถ้าไม่กินก็คือว่าเราเติมสารอาหารที่มันมีฤทธิ์เป็นด่างกินผักกินพืชธัญพืช ลดอาหารกรดพวกนี้มันจะทำให้กระดูกเราไม่มีปัญหาแต่ว่าคนที่อันนี้เอามาสำหรับคนที่กระดูกมีปัญหาแล้วพอหลังจากกินดีแล้วก็สามารถที่จะคือปกติเนี้ยจะกินวันละซองพอดีแล้ว3 กล่องก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งสัก2 ซองอะไรลักษณะแบบนี้นะคะก็ทิ้งช่วงไปนะ แต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือการกินอาหารแต่ละวันเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าอาหารแต่ละวันนั้นนะเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าอาหารพิษอ่ะคือในแต่ละวันนะเราต้องเข้าใจนะที่เราป่วยเพราะว่าในทุกวันนี้นะคะทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งกันทุกคนเลยนะคะ จากแล้วบางทีเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะนักชีววิทยาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเซลล์มะเร็งเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของคนทุกคนเลยเพียงแต่ว่าบางคนเขามีภูมิต้านทานดีอ่ะเขาระเบิดเซลล์มะเร็งไม่รู้กี่รอบแล้ว เพราะภูมิต้านทานก็สามารถจัดการได้แต่คนที่ไม่สามารถจัดการเซลล์มะเร็งได้คือภูมิต้านทานบกพร่องนะคะ